โอเค อุทกวิทยาบทที่หกนะครับ ก็ มาถึงบทที่หกแล้วนะครับ เป็นเรื่องของน้ำใต้ดิน อ่ะ ground water นั่นเองนะครับ จากบทที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการซึมใช่ไหมเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมการซึมของเขาเนี่ยเวลาฝนตกลงมานะครับ ส่วนหนึ่งระเหยไปส่วนหนึ่งซึม ซึมมาแล้วเนี่ยพฤติกรรมการซึมก็เป็นแบบในกราฟใช่ไหมพอตั้งกราฟแบบนี้ปริมาณน้ำฝนทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมครับ ลักษณะการซึมก็จะเป็นกราฟโค้งลงมาอย่างนี้ แล้วก็ปริมาณการซึมเราก็หาเป็นแล้วใช่ไหมจากเอ่อ free index นะครับ ทีนี้น้ำที่ซึมมานะครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำใต้ดินนั่นเอง นะครับ ในเรื่องของน้ำใต้ดินเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งคือ unconfined ส่วนหนึ่งคือ confined นะครับ unconfined ก่อน unconfined เนี่ยแปลตามตรงเลยก็คือน้ำที่มันไม่มีแรงดัน มันไม่มีแรงดันใช่ไหม unconfined ครับเอ่อพอมันไม่มีมันไม่มีแรงดันเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำเนี่ยมันซึมลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาถ้าแบบน้ำมันท่วมถึงระดับนี้ น้ำบางส่วนมันก็จะซึมเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆได้แบบนี้ครับ มันจะท่วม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 ขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันก็เลยไม่มีแรงดันนะครับ และน้ำส่วนนี้จะไม่ค่อยสะอาด เพราะอะไร เพราะมันมันมันซึมกลับขึ้นไปอย่างเงี้ย มันมีตะกอนของดินตรงเนี้ยปะปนอยู่ใช่ไหม ทำให้น้ำตรงเนี้ยไม่ค่อยสะอาด อีกส่วนหนึ่งครับคือ confined น้ำตรงเนี้ยจะสะอาดแต่ว่ามีแรงดัน เพราะอะไรครับ เพราะชั้นนี้ครับมันเป็นหิน น้ำมันซึมผ่านไม่ได้ ถามว่าน้ำซึมผ่านไม่ได้ เอ้า แล้วมันไปอยู่ตรงนี้ได้ไงอะน้ำอะมันก็ควรจะอยู่ข้างบนอย่างเดียวใช่ปะ เพราะว่ามันมีจุดสิ้นสุดของชั้นหินพวกนี้อยู่ครับ อ่าพอมันสมมติ หินเนี่ยมันมาสิ้นสุดตรงนี้แล้วกัน อ่า แทนหินมันมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ไอ้น้ำที่มันอยู่ชั้นบนนะครับ มันก็จะไหลลงมาตรงนี้ นะครับ มันไหลลงมาตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะท่วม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 ไปจนกระทั่งมันชนกับเพดานตรงนี้ ชนเพดาน น้ำมันก็ออก มันก็ออกไปไม่ได้ใช่ไหมครับทำให้มันเกิดแรงดัน เพราะตรงเนี้ยเพดานเป็นหินไง ขยับไม่ได้แล้ว มันก็เลยเกิดแรงดัน และน้ำตรงเนี้ยจะผ่านการกรอง มา จะก่อนผ่านการกรองมาแล้ว ในขั้นตอนที่มันผ่านตรงเนี้ย นะครับ มันจะผ่านพวกชั้นอะไรที่มันละเอียดกว่าดิน นะครับ มันก็จะกรองตรงนี้ออกมากลายเป็นน้ำที่มันสะอาดมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีแรงดันด้วย อ่า อันนี้ก็เป็น หลักการคร่าวๆในบทนี้นะครับอ่ะทีนี้ในบทนี้มันหาอะไร น้ำใต้ดินเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ นะครับ เกี่ยวกับน้ำใต้ดินน่ะคือเอ่อ อัตราการไหลของมันว่ามันไหล เร็วแค่ไหนปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน เพื่อที่เราจะนำไปใช้รับมือกับมันว่ามันจะน้ำท่วมไหมมันรับน้ำได้อีกเท่าไหร่ หรือเราจะใช้เป็นการในการขุดบ่อบาดาลข้อมูลตรงนี้ อ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้ไปนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอ่ะก็มาดูเรื่องพื้นฐานของมันกันก่อนนะครับอ่ะก็จะเป็นเรื่องของคุณสมบัติดินอ่ะแน่นอนน้ำใต้ดินมันต้องมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการไหลของมันเนี่ยก็คือดินอย่างแน่นอนใช่ไหมเพราะมันไหลผ่านซึมอยู่ในดิน ซึ่งน้ำมันจะไหลดีได้ ดินต้องพรุนอ่าถูกไหมดังนั้นปัจจัยแรกก็คือเรื่องของความพรุนนั่นเอง โดยความพรุนเนี่ยคือไม่อยากให้จำเป็นสมการนี้นะครับ คือความพรุนเนี่ยมันก็คือเปรียบเทียบปริมาตรช่องว่างนะครับ กับปริมาตรทั้งหมดของดินนั่นเอง โอเคไหมจำจำเป็นตัวสีแดงเนี่ยน่าน่าจะเข้าใจมากกว่านะครับ ถ้าอยากให้มันเป็นทศนิยมก็หารตรงตัวเลยนะครับ ถ้าอยากให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณร้อยเข้าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือปริมาณการให้น้ำจำเพาะ พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือน้ำไหลออกต่อน้ำไหลนะเอ่อน้ำไหลออกต่อปริมาตรทั้งหมดนะครับ ก็แทนด้วยตัว เอส วาย หลักการเหมือนกันปริมาตรน้ำไหลออกหารด้วยปริมาตรทั้งหมดนะครับ อยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณร้อยนะครับ อยากได้เป็นทศนิยมก็ตามตัวนี้เลยเป็นสัดส่วนกัน อันนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของของปัจจัยที่มันทำให้น้ำไหลอยู่ใต้ดินเนี่ย เอ่อไม่ใช่ทำให้น้ำไหล ต้องเรียกว่าแบบอุปสรรคการขัดขวางน้ำไหล อ่า ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ทีนี้ติดผมติดเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ พักไว้ก่อน เดี๋ยวมาที่หลัง อ่า ไปดูเรื่องของความเร็วกับอัตราการไหลก่อน จุดประสงค์ที่เราจะทำเรื่องนี้เราต้องหาสองตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้สองตัวนี้มันหายังไง เราจะหาจากสมการของดาร์ซี่ครับ เจ้าดาร์ซี่ เจ้าโอ เรียกเจ้าเลยเหรอ เรียกว่าคุณคุณดาร์ซี่นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการน้ำใต้ดินเลยนะครับ เขาบอกว่าเราจะเราสามารถหาความเร็วได้จากสมการนี้ โดยที่ความเร็วเนี่ยมันเท่ากับลบ k คูณกับ delta H ส่วน delta L K เนี่ยมันคือค่าการนำน้ำของดินครับ หรือถ้าเราจำในซอยนี่มันก็คือเอ่อ hydraulic conductivity นะครับ ถ้าใครจำกันได้นะ ก็คือพูดง่ายๆคือยิ่งค่า K เยอะน้ำมันยิ่งไหลง่ายนั่นเองนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ delta H ความต่างระดับของน้ำนะครับ แล้วก็ ดี แอล เนี่ยก็คือระยะทางที่เราสนใจว่าจากจุดไหนถึงจุดไหน ตรงนั้นก็คือเอ่อ delta L นั่นเองนะครับ ตรงนี้ทำไมถึงมีลบ เพราะมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ครับ ดี เอช ระดับน้ำใต้ดินนะครับ มันจะไหลลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้ เอช หนึ่ง ตรงนี้ เอช สอง delta H ก็คือ เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง ใช่ป่ะ เท่ากับ delta H ดังนั้น เอช สอง ต้องมีค่าน้อยอยู่วันยังค่ำเพราะมันไหลจากสูงลงต่ำนะครับ delta H ต้องติดลบ ติดลบแน่นอน ถูกไหม ดังนั้นเขาเลยใส่ค่าลบตรงนี้มา เพื่อที่จะบอกว่า เอ่อ เพื่อที่ให้สมการเนี้ยมันเป็นบวก เพราะความเร็วติดลบมันมันมีไหม มันไม่มีถูกไหม อัตราการไหลติดลบก็ไม่มีถูกป่ะ นะครับ ดังนั้นเขาก็ใส่ค่าตรงนี้มาเป็นติดลบนั่นเองนะครับ อ่า แล้วอีกตัวหนึ่งก็คืออัตราการไหล ตัวนี้ก็หาเหมือนเดิมเลยนะครับ เพียงแค่คูณคูณ A เข้าไป ใช่ไหม Q อัตราการไหลเนี่ยก็เท่ากับ V คูณกับ A นะครับ อ่ะ ก็ใช้สูตรเดิมเลย นี้ไอตัวนี้มันมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งอ่า มันก็คือ delta H ส่วน L นั่นเองนะครับ หรืออาจจะเรียกว่า I hydraulic gradient นะครับ ไอตัวเนี้ยระวังสับสนกันนะ hydraulic conductivity กับ hydraulic gradient น่ะนะครับ คนละตัวกันนะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับในการหา มีคลองสายหนึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำหกร้อยห้าสิบ เมตร อ่ะหกร้อยห้าสิบ เมตร ก็คือระยะตรงนี้นั่นเองนะครับ ระดับน้ำในคลองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ในคลองนะ สูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ระดับน้ำในแม่น้ำสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นแปลว่าแม่น้ำเนี่ยต้องไหลลงสู่คลอง ถูกปะระดับน้ำสูงไหลสู่ระดับน้ำต่ำอ่ะดังนั้นหน้าตาของแม่น้ำเนี่ยจะต้องอยู่ฝั่งนี้ อ่า เป็น H ศูนย์นะครับ ไหลสู่ H ที่ต่ำกว่า ให้เป็น H สอง หรือ เอช แอล นั่นแหละนะครับ ดังนั้นระยะข้างบนเนี่ยคือ delta H ถูกไหม ตัวนี้ก็จะเป็น delta H นะครับ เอ่อกำหนดค่า hydraulic conductivity อ่า ตัวนี้คือค่า K นะ ไม่ใช่ค่า I นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังลบแปด เมตรต่อวิ จงหาอัตราการไหลของแม่น้ำจากแม่น้ำมาคลอง อืม อ่า พฤติกรรมดังรูปก็เป็นดังรูปนี่นะครับ เอ่อ วิธีการทำเราอยากรู้อัตราการไหลใช่ไหมเราก็ตั้งสูตรเลย อัตราการไหลหายังไง ก็ Q เท่ากับลบ K คูณ A คูณ delta H ส่วน delta L นะครับ ข้อมูลที่เขาให้มา ผมก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับ L ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ K เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังลบแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ delta H ก็เอาปลายลบต้นนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหม delta H จะติดลบเป็นลบสิบนะครับ ส่วน A เนี่ย เฮ้ย เขาไม่ได้กำหนดไอ้นี่มา A A คือตรงนี้นะ A คือหน้าตัดตรงนี้ปึ๊บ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 เรารู้แล้วความลึกมันเท่านี้ สิบ เมตร จาก delta H ใช่ไหมครับ แต่เราไม่รู้อะว่ามันแนวในแนวลึกในแนวแบบเนี้ย เราสนใจที่ความยาวแม่น้ำที่เท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเขาก็เลยให้สมมุติขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเขาไม่บอกเราจะสมมุติที่ หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ดังนั้น A เท่ากับ สิบคูณหนึ่งพัน ก็เป็น หนึ่งหมื่น ตารางเมตร นะครับ แทนค่าทั้งหมดเนี่ยลงในไปในลงไปในสมการนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกเลย ง่ายปะแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นอัตราการไหลก็เท่ากับเท่านี้ สองจุดสามศูนย์แปดคูณสิบกำลังลบหกนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะนำค่านี้ไปหาเอ่อความเร็วในการไหล ก็คือเอา A มาหาร Q เนี่ย มันจะไม่ได้ความเร็วที่แท้จริงนะ เพราะอะไร เพราะสูตรเนี้ยเขาคิดในกรณีที่น้ำเนี่ยมันไหลแบบว่าเป็นพื้นที่โล่งๆอ่ะ ไม่ได้มีดินมาขวางแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้ามีดินมาขวาง เราก็ต้องหาความเร็วจริงของการไหลซึมใช่ปะเขาให้ตัวย่อเป็น วี เอส นะครับ เราจะเอา Q ตัวนี้เนี่ยมาแทนค่าลงในนี้ หารด้วย A นะครับ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ด้วยอัลฟาก็คือความพรุนนั่นเอง อ่า อย่างที่บอกไปตอนแรก นี่ใช่ไหม ความพรุนจะมีผลต่อการไหลของน้ำนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการหาอัตราการไหลหรือความเร็วเบื้องต้นนะครับ ด้วยสมการของดาร์ซี่ ที่ผ่านมายุคสมัยผ่านไป เขาบอกว่า เอ้ยทำไมเราต้องคิดที่ช่วงแม่น้ำ หนึ่งพัน เมตรด้วยอ่ะ เราคิดแค่ช่วงเดียวไม่ใช่ไม่ได้หรอ ถ้าแม่น้ำมันไม่ถึง หนึ่งพัน เมตร เราจะคิดยังไงดีนะครับ คนนี้ครับ ดูพิษครับ เขาก็เลยนำสมการนี้ ตัวนี้นะครับ มาทำการ integrate โดยที่เขาให้ A เนี่ย เป็นเขาคิดแค่หนึ่งหน่วยใช่ปะ A เนี่ยมันคือ h คูณกับความลึก หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ทีนี้เขาเปลี่ยนไอ้ไอ้ด้านยาวหรือความลึกหรือแล้วแต่จะเรียกอ่ะแต่แต่ความที่มันระยะมันไปทางด้านเนี้ยหนึ่งเอ่อเขาให้เป็นหนึ่งนะครับ ก็คือ h เปลี่ยน a ตัวนี้เป็น h คูณหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการ integrate ซะ มันก็ออกมาเป็นสูตรนี้นั่นเองนะฮะไอ้อันเนี้ยไอ้สูตรเนี้ยสมการของดูพิษเนี่ย มันก็จะใช้หาเอ่ออัตราการไหลต่ออัตราการไหลเนี่ยก็จะเป็นปริมาตรต่อเวลาใช่ไหม แล้วมันก็จะต่อความกว้างหนึ่ง หนึ่งหน่วยด้วย คุณอยากรู้ที่ความกว้างเท่าไหร่ล่ะ อยากรู้สัก สองพัน เมตร สี่พัน เมตร ห้าพัน เมตร หรือ ห้าสิบ เมตร คุณก็คูณเข้าไปนะครับ คุณก็จะได้อัตราการไหลที่ระยะนั้นๆนั่นเองนะครับ อ่ะ ลองดูตัวอย่างในการคำนวณนะครับ เขาบอกว่า แม่น้ำสองแห่งอยู่ห่างกัน หนึ่งพัน เมตร พื้นแม่น้ำเจาะทะลุถึงชั้นดินอุ้มน้ำนะครับ ชั้นดินอุ้มน้ำเนี่ยมีค่าความสามารถในการนำน้ำอ่ะให้ค่า K มานะ หน่วยเป็นเท่านี้นะครับ พื้นที่นี้มีปริมาณฝนตกเฉลี่ย สิบห้า เซนต่อปี อ่ะ ดูดีๆนะ หน่วยไม่เหมือนกันแล้วนะ หน่วยไม่เหมือนกันแล้วนะ และอัตราการระเหย สิบ เซนต่อปี อ่ะ สองตัวนี้หน่วยเหมือนกันนะครับ สมมุติระดับน้ำในแม่น้ำหนึ่งและแม่น้ำสองเท่ากับ ยี่สิบ และ สิบแปด เมตร อ่ะ ดังนั้นแม่น้ำที่หนึ่งต้องไหลไปแม่น้ำที่สองถูกไหม เพราะหนึ่งเนี่ยสูง ยี่สิบ สองเนี่ยสูง สิบแปด นะครับ ตามลำดับ กอไก่เขาบอกว่า จงใช้สมการดูพิษแบบเติมน้ำกลับคำนวณหาตำแหน่งและความสูงของสันปันน้ำ ตัวนี้ผมลองดูแล้วแต่ ผมว่ามันเนื้อหามันลึกไปหน่อยและมันค่อนข้างจะไม่เกี่ยวกับเรานะครับมันจะออกไปทางชลประทานจ๋าซะมากกว่านะดังนั้นผมขอตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับเราไปคิดแค่ปริมาณการไหลการไหลก็พอเนาะก็คือข้อขอไข่นั่นเองจงหาปริมาณการไหลรายวันนะครับต่อหนึ่งหน่วยความกว้างอืม อย่างแรกวาดรูปก่อนนะเพื่อความเข้าใจของเรา นะครับ อ่าแล้วตรงนี้มันมีมันมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมอ่าจากสมการเดิมเนี่ยอันนี้คือไม่มีฝนมาเกี่ยวข้องมันจะมีอัตราการไหลยังไงเราจะรู้ได้จากสมการนี้ นะครับถ้ามีฝนมาเกี่ยวข้องเราจะบวกพจน์นี้เข้าไปด้วย นะครับ W เนี่ยก็คือฝนสุทธิคือฝนที่หักการระเหยมาแล้วนะครับคูณกับ x x เนี่ยคือระยะที่เราสนใจ คือจากเริ่มต้นเนี่ยมันไหลเริ่มไหลจากตรงไหนจากแม่น้ำนี้ใช่ไหมครับ มันจะไหลไปยังแม่น้ำนี้ ดังนั้นระยะที่เราสนใจก็คือระยะนี้ อืม ถ้าเราสนใจแค่ระยะนี้ นะครับ x ก็คือระยะแค่นี้โอเคไหม นะครับส่วน L ส่วนสองก็ระยะทั้งหมดหารสองแค่นั้นเองนะครับ อ่าดังนั้นสมการในการหาอัตราการไหลจะหน้าตาแบบนี้ นะครับแต่ก่อนเข้าสมการก็มาเคลียร์ก่อนว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อืม L นะครับให้มา หนึ่งพัน เมตรนะครับค่า K ให้มา ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวัน ทีนี้ฝนนะครับฝนสุทธิ เขาให้ฝนตกมาสิบห้าระเหยไปสิบดังนั้นมันต้องเหลืออยู่แค่ห้าถูกไหมแต่หน่วยครับมันไม่เหมือนกัน หน่วยตัวนี้เป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นปีเซนติเมตรต่อปีแต่ว่า K เนี่ยเป็นเมตรต่อวัน แม่น้ำอยู่ห่างกันก็เป็นเมตร ดังนั้น เราจะเปลี่ยนเซนติเมตรต่อปีเนี่ยเป็นเมตรต่อวันนะ เพื่อให้มันใกล้กับหน่วยอันอื่นๆเนี่ยนะครับ อ่าเราก็จะแปลงหน่วยแบบนี้ อ่าหน่วยไหนจะเอาออกเอาไว้ด้านตรงข้ามนี่เซนติเมตรอยู่ข้างบนใช่ไหมจะเอาออกก็เอาไว้ข้างล่างนะครับปีอยู่ข้างล่างอยากเอาปีออกเอาไว้ข้างบนอย่างนี้หนึ่งปีมีกี่วันก็ว่าไปหนึ่งหนึ่งเมตรมีกี่เซนก็ว่าไปนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ฝนสุทธิเนี่ยทั้งหมด หนึ่งจุดสามหกเก้า คูณสิบกำลังลบสี่เมตรต่อวันนะครับ ทั้งหมดนี้ ครบย่างตัวแปร ครบแล้วถูกป่ะ อ่าดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปทั้งหมดเลยครับ แทนค่าลงไปในนี้ ปุ๊บ ก็จะได้ Q ออกมา เนี่ย ดังนั้นค่า Q เนี่ย อ่ะจะมีจุดสังเกตอยู่ตรงนี้มันจะมีต่อเมตรด้วยนะครับมันจะไม่เหมือน Q ตัวใหญ่ใช่ไหม อ่าอันนี้ก็เป็นการหา Q อ่าแล้วก็ดูดีๆนะตัวนี้ไม่มีลบแล้วนะ สมการนี้มันไม่มีลบอยู่ข้างหน้าแล้วนะ อันนี้ก็เป็นสมการของดูพิษนะครับ